สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ก็จะเป็นการสร้าง Connector จับท่อบาง EMT นะครับ ตามภาพตัวอย่างด้านซ้ายตัวนี้เลยภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำไว้เสร็จแล้วนะครับ และด้านขวาก็จะเป็น Layout สำหรับขึ้นรูปนะครับ เดี๋ยวเราช้าเราก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็จะใช้คำสั่ง Circle นะครับ แล้วก็กำหนด Size หรือ Segment ตัวนี้ไว้ที่ 48 นะครับ วาดรัศมีอยู่ที่ 2.8 เซนติเมตร Offset มาด้านใน 6 มิลลิเมตร พื้นที่ด้านในตรงกลางลบทิ้งนะครับ Push Pull ลงมาด้านล่างครึ่งเซนติเมตร แล้วก็ Offset ขอบด้านใน 2 มิลลิเมตร Push Pull ขึ้นไป 1.7 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็วงแหวนด้านในตัวนี้ก็จะ Copy ขึ้นไปครึ่งเซนติเมตรนะครับ เพราะเดี๋ยวจะได้ใช้กับคำสั่ง follow me นะครับ ตัวชิ้นนี้ก็จะทำการ make group ไปก่อน แล้วก็ตรงเส้นแกนสีแดงตัวนี้นะครับ ใช้คำสั่งดินสอวาดเส้นขึ้นมา 2มิลลิเมตรแล้วก็ไปทางแกนสีแดง กด Shift ค้างไว้แล้วก็คลิกตรงขอบด้านนอกนะครับ จากขอบด้านในก็จะวาด guideline ออกมาด้านนอกนะครับที่จุด18เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะใช้คำสั่ง two point arc ตัวไซส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับจาก 24 เป็น 9 enter แล้วก็คลิกจากจุด A ไปจุด B วัดออกมาที่จุด05เซนติเมตร enter ก็จะได้โค้งประมาณนี้นะครับ คลิกที่เส้นที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง follow me คลิกพื้นที่หน้าตัดมันก็จะวิ่งไปตามเส้นวงกลมที่เราเลือกไว้นะครับ มันก็จะได้เป็นวงแหวนตัวนี้ทำการ make group move ขึ้นไปในแนวแกนสีน้ำเงินนะครับ 3มิลลิเมตรจะวาดวงกลมรัศมีอยู่ที่ 3เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะวาดเส้นตรง 1 เส้นในแนวแกนสีแดง คลิกที่เส้นที่วาดไว้แล้วก็ทำการ Copy หมุนมา 45 องศา Enter ขอบที่เป็นมุม 45 ตรงนี้นะครับ ก็ลบทิ้ง มันก็จะเป็นรูปพายเค้กตัวนี้ ก็ push pull ขึ้นไปให้สูงกว่าตัววงแหวนที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ทำการ make group ไว้ก่อน แล้วก็จะตัดวงแหวนตัวนี้ให้เหลือแค่มุม 45 นะครับ ใช้ subtract แล้วก็คลิกที่ตัววงแหวน มันก็จะตัดไปเหลือแค่ส่วนเดียวนะครับ ตรงนี้มุม 45 จากนั้นตัวนี้ผมก็จะ Copy ขึ้นไปด้านบนอีก 1 ชิ้นนะครับ 0.9 เซนติเมตร แล้วก็ 2 ชิ้นนี้ก็จะเก็บไว้ก่อน ต่อไปก็จะทำตัวแกนวาดกรอบสี่เหลี่ยมจุด35 จุด2 enter จะได้ประมาณนี้ คลิกพื้นที่สี่เหลี่ยม ใช้คำสั่ง move หาจุดตรงกลางด้านนี้ move ไปแปะไว้ที่ตรงกลางเส้นสีแดง แล้วก็ move เข้าไปในแนวแกนสีแดงจุด05 enter แล้วก็จะตัดมุมตรงนี้ออกนิดเดียวพิมพ์จุด01 enter ก็ใช้คำสั่งดินสอตัดมุมนิดเดียวนะครับ ลบเส้นลบ guideline และจุดนี้ก็จะทำการ push pull ขึ้นมา ความสูงเท่ากับขอบตัวนี้ครับ 1.7 เซนติเมตรนะครับ เลือกคำสั่ง eraser กด shift 1ครั้ง ลากผ่านเส้นที่ไม่ต้องการให้แสดง แล้วก็ทำการ make group และตัวเจ้าชิ้นนี้ผมก็จะ copy ไปอีก 7 ชิ้นนะครับ รอบๆ แล้วก็จะมีมุมรัศมีอยู่ที่ 45 นะครับ เลือกคำสั่ง rotate คลิก Ctrl 1 ครั้งหมุน 45 enter ดอกจันเลข 7 enter ก็จะได้ตามแบบตัวนี้นะครับต่อไปผมก็จะทำตัวโค้ง ผมจะ triple click เพื่อให้เห็นตัว segment ตัวนี้นะครับ ผมก็จะสร้างฉากตัวนี้ขึ้นมา 1 ชิ้น ใช้คำสั่ง rectangle หาจุดที่เป็น segment ตรงนี้นะครับ จุดที่ 1 ไปจุดที่ 2 หรือ A ไป B ตรงนี้ มันก็จะได้เป็นฉากตัวนี้ขึ้นมา 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะใช้คำสั่ง two point arc ปรับจาก 9 ตัวนี้มาเป็น 24 นะครับ ลากจากจุด A ไปจุด B แล้วก็ดึงออกมาที่ระยะจุด04นะครับ โดยชิ้นนี้ผมก็จะเก็บไว้ก่อน แล้วก็ฉากตรงนี้ผมก็จะ copy ไปอีกชิ้นหนึ่ง move ขึ้นไปด้านบนที่ระยะ2เซนติเมตรแล้วก็มาที่ตัวชิ้นนี้ผมก็จะ push pull ขึ้นมาด้านบนให้สังเกตด้านหลัง ตรงนี้มันจะหายไป อันนี้เอาออกไปก่อน ลองดูใหม่นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง push pull ขึ้นมา ถ้าคลิกมาวางไว้ตรงจุดนี้แล้วถ้ามันหายไปก็ที่จริงวิธีแก้มีหลายอย่างนะ ก็คลิกผ่านจุดเพื่อสร้างผนังขึ้นมาใหม่อีกครั้ง หรือลบเส้นเก่าออกไปแล้วก็วาดใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นตรงนี้ก็ได้ หรืออีกวิธีก็คือใช้คำสั่ง
Push pull
ดึงขึ้นมาแล้วก็กด Ctrl หนึ่งครั้ง พื้นที่ด้านหลังก็จะไม่หายไปนะครับ วิธีนี้ก็จะง่ายสุด โอเค แล้วก็ถ้าต้องการที่จะกลับด้านตัวนี้ครับ ก็คลิกขวาเลือก Reverse Face ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการ Make Group ชิ้นนี้ไว้ก่อน ชิ้นส่วนที่เก็บไว้เมื่อกี้ทั้งหมดก็นำมันกลับมา ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แต่ก่อนจะเชื่อมผมจะปรับตรงนี้นิดนึง ตรงนี้มันเป็นขอบอยู่นะครับ ผมก็จะ edit แล้วก็คลิกขอบตัวนี้นะครับ offset ออกมาด้านนอกที่จุด03เซนติเมตร เส้นที่เลือกไว้ผมก็จะ move ขึ้นไปด้านบนในแนวแกนสีน้ำเงินนะครับ 1มิลลิเมตรเลือกคำสั่ง eraser shift 1ครั้ง ปิดบังเส้นที่ไม่ต้องการให้แสดง แล้วก็จะทำการเชื่อมให้เป็นชิ้นเดียวกัน โดยคำสั่ง union ตัวนี้นะครับ เพียงแค่คลิกเดียว มันก็จะเชื่อมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นเดียวกันแล้ว ฉากตัวนี้ผมก็จะวาด guideline ขึ้นไป 8มิลลิเมตรแล้วก็แบ่งครึ่งตรงกลางในแนวแกนตั้ง วาดวงกลมขนาดรัศมีที่จุด15เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกทำการ make group ไว้ก่อนเพื่อเป็นการแยกพื้นที่นะครับ แยกโซนกัน edit push pull มาด้านหน้าระยะ1เซนติเมตรแล้วก็ด้านหลังครึ่งเซนติเมตรนะครับ ชิ้นตัวนี้ผมก็จะ move ลงไปด้านล่างนะครับ2เซนติเมตรมาอยู่ตำแหน่งที่จะเจาะรูนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง subtract คลิกชิ้นที่ 2 เจาะรูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปนะครับก็จะวาดวงกลมรัศมีจุด15 offset ออกมา 3มิลลิเมตรนะครับ พื้นที่ด้านในตัวนี้ก็ลบทิ้ง ฉากด้านหลังนะลบทิ้งเหมือนกัน Push pull ออกมาระยะ 6 มิลลิเมตรนะครับ offset ขอบด้านใน 0.03 เซนติเมตรก็ขอบด้านนอก 0.03 เซนติเมตรเช่นกัน คลิกพื้นผิวด้านในใช้คำสั่ง move ดึงออกมาในแนวแกนสีแดง 0.03 เช่นกัน เลือกคำสั่ง eraser shift 1ครั้ง ปิดบังเส้นที่ไม่ต้องการให้แสดงทำการ make group อีกครั้งหนึ่ง move ลงไป2เซนติเมตร มันก็จะไปอยู่ในตำแหน่งที่เจาะรูไว้พอดีนะครับตัวนี้ โอเคผมก็จะเชื่อม 2 ชิ้นนี้เข้าด้วยกันด้วยคำสั่ง union เหมือนเดิม ตอนนี้ก็เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวด้านล่างตัวนี้มันเลยเส้นแกนลงไปครึ่งเซนนะครับ ผมก็จะ move ขึ้นมาครึ่งเซนติเมตร ผมก็จะทำการ copy move ขึ้นไปที่ 2.2 เซนติเมตร แล้วก็ทำการ flip ตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่ได้ทำ shortcut ไว้ก็ให้คลิกขวาเลือก flip along แล้วก็ group blue เลือก 2 ชิ้นนี้แล้วก็ทำการเชื่อมเป็นชิ้นเดียวกันด้วยคำสั่ง union เหมือนเดิม โอเค หลังจากเชื่อมเป็นชิ้นเดียวกันแล้ว เดี๋ยวลบวงแหวนตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ edit นะครับ แล้วก็ offset ขอบด้านในออกมา 2 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ push pull ขึ้นไป 1.5 เซนติเมตร และตรงนี้ก็จะทำเกลียวนอกนะครับ ซึ่งวิธีการทำเกลียวนอกทำอย่างไร ผมจะเก็บตัวนี้ไว้ก่อน แล้วก็วาดวงกลม segment จะเอาไว้ที่ 48 นะครับ รัศมี 2.4 เซนติเมตร แล้วก็ push pull ขึ้นมา 1 มิลลิเมตร ผมจะ triple click จะเห็นเป็นเส้น segment ตรงนี้อยู่ วาดเส้นทะแยง 1 เส้นนะครับ ด้วยดินสอ แล้วก็กด delete ได้เลย ส่วนที่เหลือที่เลือกไว้นะครับ คลิกที่เส้นตัวนี้ใช้คำสั่ง rotate คลิกตรงกลาง กด Ctrl 1 ครั้งเป็นการ copy คลิกปลายเส้นด้านล่าง แล้วก็มาคลิกวางอีกปลายเส้นอีกด้านหนึ่ง พิมพ์ดอกจัน 47 enter มันก็จะ copy ไปให้อีก 47 ชิ้นนะครับ คลุมทั้งหมดแล้วก็ใช้คำสั่ง copy move จากปลายด้านล่างลากขึ้นไปในแนวตรง คลิกวางที่ปลายด้านบน แล้วก็พิมพ์ดอกจัน 47 enter เลือกเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ triple click แล้วก็ทำการ make group ตัวนี้นะครับ เก็บไว้ก่อน ถ้าใครถนัดใช้คีย์บอร์ดก็จะทำให้งานสะดวกมากขึ้นนะครับ จะลดเวลาได้พอสมควร คลุมตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็ลบทิ้งนะครับ แล้วก็ส่วนที่เก็บไว้เมื่อกี้ก็นำมันกลับมา ผมก็จะกำหนดความสูงของเกลียวตัวนี้นะครับที่ 2 มิลลิเมตร ผมก็จะวาดวงกลมมา 1 ชิ้น แล้วก็ push pull ขึ้นมา 2 มิลลิเมตร คลิกที่เกลียว แล้วก็ยกเลิกกรุ๊ป กด S คำสั่ง S นะครับ shortcut แล้วก็คลิกพื้นที่ด้านบนนะครับ ย่อลงไปให้ถึงขอบความสูง 2 มิลลิเมตร ตอนนี้เกลียวก็จะมีความสูง 2 มิลลิเมตรแล้วครับต่อ 1 เกลียวนะ ผมต้องการอยู่ที่ 8 เกลียว ผมก็จะทำอีก 7 ชิ้นนะ Copy Move ขึ้นไป เอาปลายต่อปลายนะครับ แล้วก็คลิกวางพิมพ์ดอกจันเลข 7 Enter มันก็จะได้มาทั้งหมด 8 เกลียวนะครับ ลองวัดระยะดู ตรงนี้ความสูงของเกลียวสุทธิอยู่ที่ 1.6 เซนติเมตรนะครับ ผมต้องการอยู่ที่ 1.4 เซนติเมตร ฉะนั้นตัวนี้มีอยู่แล้ว 2 ผมก็เพิ่มไปอีก 1.2 เซนติเมตร ความสูงของแท่งนี้ก็เท่ากับ 1.4 นะครับ ผมก็คลิกที่เกลียว ตอนนี้เกลียวมันไม่ได้เชื่อมเป็นเส้นเดียวกันนะ ผมก็จะ triple click แล้วก็คลิกขวาเลือกคำสั่ง weld นะครับ เป็นการเชื่อมให้เส้นมันติดกัน ตอนนี้พอคลิกมันก็จะเลือกทั้งเส้นแล้วนะครับ กดตัว S เลือกคำสั่ง scale นะครับ แล้วก็จากพื้นที่ด้านบนย่อลงไปให้ถึงระยะ 1.4 ตอนนี้เกลียวลองวัดดูอีกทีหนึ่ง ความสูงสุทธิอยู่ที่ 1.4 ตามที่ต้องการนะครับ ตัวนี้ก็ลบทิ้งได้ เกลียวตัวนี้ผมก็จะ Copy ไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ ใช้คำสั่ง rotate คลิกตรงกลางกด Ctrl 1ครั้ง คลิกหมุนไป 180 องศา แล้วก็ 2 ชิ้นนี้ผมก็จะ move ขึ้นไปด้านบนที่ระยะ 4.4 เซนติเมตรนะครับ ชิ้นส่วนที่เก็บไว้ก็นำมันกลับมา มันก็จะมาอยู่ในตำแหน่งที่จะทำเกลียวพอดีตัวนี้นะครับ 4 ขั้นตอนต่อไปก็จะทำเกลียวนะครับ ยกเลิกกรุ๊ปตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ยกเลิกก็จะไม่สามารถทำได้นะครับ ยกเลิกกรุ๊ปเสร็จแล้วก็จะเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับของ 2 เส้นนี้ ใช้คำสั่ง scale นะครับ shortcut คือตัว S กด Ctrl 1ครั้ง คลิกตรงกลางของด้านขอบตัวนี้นะครับ แล้วก็จะดึงออกหรือว่าขยับเข้าไปด้านในก็ได้นะครับ แค่ให้มันขยับแล้วก็พิมพ์ 1.06 1.06 enter มันก็จะได้เกลียวแบบที่ต้องการแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ทำการ make group อีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปก็จะทำวงแหวน ตัวนี้ผมก็จะเก็บไว้ก่อน วาดเส้นรัศมี 2.8 offset มาที่ครึ่งเซนนะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านในก็ลบทิ้ง push pull ขึ้นมา 5 มิลลิเมตร ผมก็จะ triple click ตัวนี้ จะเห็นว่าจะมีเส้น segment นะครับ ผมก็จะใช้ดินสอวาดมา 2 เส้น เพื่อทำการแยกพื้นที่กัน พื้นที่ตรงนี้ผมก็จะ push pull ออกมา 3 มิลลิเมตร ใช้ guideline วาดเข้าไป 0.03 เซนติเมตรนะครับ ดินสอตัดมุม 45 องศา ลบเส้น push pull ตัดมุมออก ใช้คำสั่ง eraser shift 1ครั้ง ลากผ่านเส้นที่ไม่ต้องการให้แสดงนะครับ แล้วก็ทำการ make group ชิ้นนี้ไว้ก่อน หลังจากนั้นก็จะทำการ copy ไปอีก 7 ชิ้นนะครับ ใช้คำสั่ง rotate กด Ctrl 1 ครั้ง คลิกหมุน 45 องศา enter ดอกจันเลข 7 enter มันก็จะได้มาทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ แล้วก็ทำการรวมด้วยคำสั่ง union หลังจากรวมเสร็จแล้ว edit คลิกพื้นผิวด้านบนนะครับ แล้วก็เลือก scale Ctrl 1 ครั้ง มีจุดสีแดง ให้มีจุดสีแดงตรงกลางนะครับ แล้วก็ผมก็จะย่อเข้าไปขอบจากมุมด้านบนนะครับ ย่อตัวนี้พิมพ์จุด98 enter มันก็จะหุบเข้าไปด้านในนิดนึงนะครับ move ขึ้นไปในแนวแกนสีน้ำเงินที่ระยะ 4.4 เซนติเมตร แล้วก็เอาชิ้นส่วนทั้งหมดกลับมา ตอนนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำเกลียวนะครับ ตัวแหวนตัวนี้ยังไม่มีเกลียวนะครับ วิธีทำเกลียวก็ง่ายนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีเกลียวอยู่แล้ว ก็คลิกคำสั่ง trim คลิกชิ้นที่ 1 ก็คือตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ คลิกชิ้นที่ 2 เป็นการคลิกเพื่อจะตัดเกลียวนะครับ ชิ้นเล็กตัววงแหวนนะครับ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ คลิกวงแหวนออกมาดู เห็นไหมครับ ตัวนี้เกลียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายนิดเดียวนะครับ โอเค อันนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เหลือนิดนึง ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตัดพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ครับ ตัดเกลียว ตรงนี้จะทำอย่างไร ผมก็จะวาดกรอบสี่เหลี่ยมมา 1 กรอบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการ make group ไปก่อน ใช้คำสั่ง move หาตำแหน่งจุดกึ่งกลางของด้านนี้ move ไปแล้วก็ไปแปะวางไว้ที่จุดกึ่งกลางของแกนตัวนี้นะครับ ดึงออกมาที่ 2.37 นะครับ แล้วก็จะ move ขึ้นในแนวแกนสีน้ำเงิน 4.4 เซนติเมตร edit แล้วก็ push pull ขึ้นไปให้อยู่สูงกว่าตัวขอบด้านบนตัวนี้นะครับ คลิกตัวนี้ copy ไปอีก 1 ชิ้นตรงข้ามกันนะครับ ปรับมุมนิดนึงเพื่อให้มันอยู่ตรงกลางของตัวช่องที่จะร้อยสกรูตัวนี้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่มุม 45 นะครับ ฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็คือ 22.5 นะครับ ผมก็จะใช้ rotate หมุนไป 22.5 enter รูสกรูก็จะอยู่ตรงกลางของตัวบากตรงนี้พอดีนะครับ ใช้คำสั่ง subtract เหมือนเดิมนะครับในการตัดคลิก 1 คลิก 2 escape คลิก 1 คลิก 2 โอเค ตอนนี้ก็เจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการเทสี กดคำสั่ง shortcut ตัว B เลือกสีให้ใกล้เคียงกับตัวแบบนะครับ คลิกวางที่เสื้อแล้วก็ที่วงแหวน ตามตัวอย่างเป๊ะเลย ก็ลองดูนะครับว่าใกล้เคียงแค่ไหน ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการขึ้นรูป Connector EMT นะครับ ตามตัวอย่างที่ระบุไว้ ลองมาดูกันใกล้ๆดู อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างและเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาฝากกัน และถ้าใครมีเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยลดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพ ลดขั้นตอนต่างๆได้ ก็ฝากแชร์กันเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะได้เป็นวิทยาทาน แล้วก็เพื่อการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไปนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการบันทึกวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะ move วงแหวนขึ้นไปสัก 3 เกลียว ลองเอ็กซเรย์ดูว่าเป็นเกลียวหรือเปล่า ก็ซ้อนกันพอดีนะครับ ไม่ได้เป็นเกลียว